มาฝึกแต่งประโยคกันนะครับ เธอรักฉันไหม ภาษาอังกฤษว่ายังไงครับ มาดูกันเลย ประโยคคำถามคำว่าไหมนะครับ แน่นอนถ้าเป็นคำว่าไหม ถ้าคำถามถามว่าไหม แสดงว่าต้องขึ้นต้นด้วยกับคำว่า do นะครับ Do เธอ you รัก love ฉันก็คือ I นะครับ ถ้าเป็นกรรมนะครับทำหน้าที่เป็นกรรมต้องใช้คำว่า me ซึ่งแปลว่าฉันเหมือนกันนะครับ แต่เป็นกรรมนะครับ โอเค ใส่ question mark นะครับคำว่า do นะครับ อยู่ด้านหน้า Do you love me? Do you love me? เธอรักฉันไหม Do you love me? Do you love me? เธอรักฉันไหมนะครับจำไว้เลยนะครับไหมนะครับ ก็คือคำว่า do โอเคนะครับ โอเคนะครับ ลองไปฝึกกันนะครับ ภาษาอังกฤษไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ